คือเลือกไป เมื่อ2วันก่อน แต่พอระยะเวลาในการเลือกค่อนข้างจะนาน
ค่ะ
18 ชั่วโมงอ่ะก็มาเสร็จกัน ช่วงเช้าเมื่อวานนี้นะครับรู้รายชื่อทั้งหมดละ
อือหือ
200 คน แล้วก็สำรองอีก 100 คนนะครับบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไม เห็นชื่อแล้วไม่คุ้นเลย และบางคนไม่มีประสบการณ์ในด้านนั้นๆด้วยจะไปรอดไหมเนี่ยสวในบ้านเราเนี่ยนะครับ <laughs> เอาแล้วก็บางคนถึงกับสแกนดูรายชื่อเลยครับว่าถ้าเรียบเรียงแล้วเนี่ยเฮ้ยจังหวัดที่ได้สวมากที่สุดทำไมเป็นบุรีรัมย์
14 ที่
14 ที่นะ ตามติดด้วยกรุงเทพ9ที่สุรินทร์อยุธยาจังหวัดละ7ที่ อ่างทองสตูลสงขลาจังหวัดละ6ที่น้อยสุดก็คือจังหวัดตรังมี1ที่ก็คือ คุณธวัช สุรบาลอดีตผู้ว่าจังหวัดศรีสะเกษครับแล้วก็มีต้อง9จังหวัดที่ไม่มีสวเลยนะ ที่น่าจับตามากที่สุดก็คือนี่แหละเครือข่ายบ้านใหญ่จังหวัดบุรีรัมย์ก็รู้กันอยู่ว่าบุรีรัมย์เนี่ยเป็นบ้านของคุณพวกเนวินใช่ไหม
ใช่ใช่
คุณเนวินชิดชอบแต่ชิดชอบ
แต่ว่าพี่สาวตกนะ
พี่สาวเนี่ยคือเขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เหมือนบ้านเนี้ย
เออ ไม่ถูกกัน
ไม่ถูกกันแล้วก็เหมือนต่างคนต่างมีอุดมการณ์ทางการเมืองที่ไม่เหมือนกัน
อืม
ก็เลยเหมือนกับว่าได้รับคำตอบไอ้เรื่องที่พี่สาวของคุณเนวินเนี่ยสอบตกตั้งแต่ เหมือนการเลือกครั้งแรกนะ
ใช่
นะครับมาดูกันนิดนึงครับ14 คนเนี่ยเขาบอกว่าเท่าที่สแกนรายชื่อเอาเบื้องต้นนะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เดี๋ยวครับเขาบอกว่าคุณมงคลสุรสัจจะเป็นอดีตอธิบดีกรมการปกครองและก็เป็นอดีตผู้ว่าจังหวัดบุรีรัมย์ท่านที่2นะครับคุณอภิชาติงามกมลอดีตรองผู้ว่าจังหวัดอำนาจเจริญเป็นพี่ชายของสสบุรีรัมย์พรรคภูมิใจไทย ท่านที่3ก็คือพลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์แสงเพชรอดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ครับ คุณประพลตั้งศรีเกียรติกุลอดีตรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขสมัยที่เสี่ยหนูเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุข ท่านต่อมาก็คือคุณพรเพิ่มทองศรีหัวหน้าคณะทำงานรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนี่ฮะส่วนใหญ่รายชื่อแต่ละรายชื่อเนี่ย ล้วนแต่เกี่ยวข้องกับคนในพรรคภูมิใจไทยไง
อืม
นะครับแล้วอีกท่านหนึ่งโอ้โหเป็นที่ฮือฮามากนะครับคุณปราณีตเกรัมอดีตคนขับรถของคุณชัยชิดชอบก็เข้าวินสวกลุ่ม16นะครับกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มศิลปะวัฒนธรรมดนตรีการแสดงและบันเทิงนักกีฬาได้มาถึง54คะแนนคือที่บอกว่าฮือฮาเพราะว่าในใบสมัครของคุณปราณีตนะครับกรอกแค่บรรทัดเดียวก็คือบอกว่าจบป.7 แล้วก็เป็นนักกีฬาฟุตบอลอาวุโสตั้งแต่ปี27จนถึงปี47ช่องที่บอกให้กรอกอีเมล ขีดบอกว่าไม่มีครับ เนี่ย มันก็เลยทำให้คนเนี่ยไปเมาส์กันให้แซ่ดเลยว่าโหนี่จะไปรอดไหมเนี่ยนะ
สภาสูงนะเนี่ย นะคะมีสิทธิ์ในการเห็นชอบทางกฎหมาย ที่เอาไว้ใช้ตลอดอ่ะ
แล้วพอตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังครับเขาบอกว่าครั้งนี้มีเจ้าหน้าที่อสมลงสมัครสวครั้งนี้มากที่สุดกระจายไปอยู่ในทุกกลุ่มสาขาอาชีพในทุกจังหวัดด้วย ทำให้หนึ่งในนั้นก็เข้าวินในจังหวัดบุรีรัมย์ครับก็คือคุณประไมยหอมเทียนอาชีพเกษตรกรรมเป็นกรรมการกองทุนหมู่บ้านแล้วก็เป็นอาสาประจำหมู่บ้านอสมจังหวัดบุรีรัมย์ด้วย นี่ครับถัดมาครับคุณผู้ชมครับที่ฮือฮาไม่แพ้กันก็คือมีสวท่านใหม่ในสายสื่อนะครับก็คือคุณคอดิยะทรงงามครับ เขียนในใบสมัครบอกว่ามีอาชีพ ช่างตัดเย็บเสื้อผ้า
สายสื่อนะเนี่ย ใครก็ทำสื่อได้ทำคอนเทนต์แล้วมั้งหมายถึง
แล้วก็บอกว่ามีประวัติคือยังพอมีประวัติเกี่ยวกับสื่อเหมือนกันก็คือเหมือนกับว่าประกาศเสียงตามสายในหมู่บ้าน
ยังไง อ๋อ
<laughs> นึกออกปะ
ก็สื่อแหละ สื่อแหละ
เมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราไปเปิดใจกับคุณคอดิยะครับก็บอกว่าจบกศน.ชั้นม.6 แต่ทำงานเป็นประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านมานานกว่า10 ปี เคยเป็นผู้ใหญ่บ้านเคยเป็นประธานสตรีอสม.จังหวัดอ่างทองก็เลยทำให้รู้จักคนเยอะ น่าจะเป็นเหตุผลแหละที่ทำให้มีคนเหมือนเลือกเธอเนี่ย ได้คะแนนสูงจนได้รับเลือกเป็นสวนะครับไปฟังเสียงเจ้าตัวนิดหนึ่งครับ
แล้วก็ไม่นึกว่าจะได้เป็นสว เพราะว่า เราที่ได้เป็นสวนั้นมีเครือข่ายเยอะเพราะว่าเป็น ประธานสตรีพอสมเวลาไปถึงระดับไฟกันอะ กลุ่มไฟกันจะไปเจอหลายๆกลุ่มที่ รู้จักกันระดับประเทศ ไฟกันเพราะว่าเคยทำโครงการของยาเสพติดมาก่อนแล้วไปเจอคนเมืองเหนือก็เป็นเพื่อนกันแล้วแต่ว่าเขาไม่ให้มาหาเสียงนะคะเขาใช้สายตาดูกันแล้วก็เปลี่ยนกันอย่างนั้นแหละถึงได้เป็นสวตรงเนี้ย
อ๋อนี่เลิกกันจากก็รู้จักกันและเป็นเพื่อนกันอะเนาะ
ก็บาง
ไปเราเลือกกันเองอ๋อคุณปิ๊กเพื่อนที่ฉันเนี่ยฉันเลือกคุณละกัน
ใช่ ใช่ประมาณแบบนี้คือการเลือกสวครั้งนี้มันเป็นการเหมือนเลือกกันเองอะถ้าคนรู้จักเยอะก็มีโอกาสที่จะได้รับเลือกสูงนะครับอ้าวแล้วเมื่อวานนี้ที่ตลาดสดเทศบาลทุ่งว่าจังหวัดสตูลโอ้โห นี่อยากจะถูกหวยกันไม่ใช่อะไรเจ๊หวันได้เป็นสว
เจ๊หวัน
เจ๊หวันปกติเป็นแม่ค้าขายกล้วยทอดนะ อยู่ในตลาดแห่งนี้นี่เจ๊หวันหรือว่าคุณลดาวันแสงจันทร์ครับ ได้รับเลือกเป็นสวกลุ่มที่15กลุ่มผู้สูงอายุคนพิการกลุ่มชาติพันธุ์แล้วก็กลุ่มอัตลักษณ์อื่นๆ คือลูกชายของเจ๊หวันบอกว่าภูมิใจแล้วก็ดีใจกับแม่นะที่ได้รับเลือกเป็นสวครับเพราะว่าแม่เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่อยากช่วยเหลือสังคม ส่วนวุฒิของแม่ก็คือจบป.7 คิดว่าไม่เป็นอุปสรรคอะไรใดๆเพราะว่าการศึกษาไม่มีใครแก่เกินเรียนอยู่แล้วใช่ไหมไปฟังเสียงลูกชายนิดนึงครับ
ภูมิใจนะครับ เพราะแกก็อยากจะลองสมัครดูในฐานะแกก็เป็น คนธรรมดาคนหนึ่งอะคนบ้านบ้านแต่อยากรู้ว่า ในความว่าอยากรู้ความรู้ของตัวเองที่คนอื่นจะรับรู้เป็นแบบไหนว่าเราอะสามารถเข้าสังคมได้ไหมทำไหมแค่คนผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง แค่อยากช่วยเหลือสังคมแค่นี้
คุณผู้ชมครับคือเราไม่อยากจะไปบูลลี่นะคือทุกอาชีพเนี่ยมันเป็นอาชีพสุจริตแล้วก็เหมือนกับว่าก็มีค่าในตัวเองอยู่แล้ว
เป็นตัวแทนกลุ่มได้จริง
ใช่เพียงแต่ว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยไอสิ่งที่ทำอยู่กับสวกลุ่มที่ตัวเองได้รับเลือกเนี่ยได้การคัดเลือกมาเนี่ยมันจะตรงกันหรือเปล่าวิชาชีพที่ตัวเองมีอยู่จะสามารถที่จะไปช่วยเหลือใน ด้านนั้นๆได้จริงหรือไม่นะครับอีกหนึ่งกลุ่มครับที่เมื่อวานนี้รองศาสตราจารย์ดร.เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ โพสต์เฟซบุ๊กครับบอกว่าเท่าที่ดูกลุ่มที่ 13 ก็คือกลุ่มอาชีพด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการสื่อสารและการพัฒนานวัตกรรมอาจารย์บอกว่าไม่รู้จักสักคนหนึ่งแต่ก็บอกว่าแต่ละคนก็อาจจะมีโปรไฟล์ที่เกี่ยวข้องบ้างบางคนนะ แต่บางคนเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ย เป็นพี่ชายรัฐมนตรีในรัฐบาลปัจจุบันด้วยนี่ แล้วมีอีกคนหนึ่งคุณผู้ชมครับเป็นที่ฮือฮาเพราะอะไรอันนี้คือด้านเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ใช่ไหมแต่หนึ่งในคนที่ได้ คัดเลือกเป็นสวมาก็คือเป็นคนที่พบต้นตะเคียนยักษ์อายุนับร้อยปีที่วัดบางกระเจ้าสมุทรสาคร ก็คือคุณกำพลทองชิว ได้คะแนนไปถึง56คะแนนครับ คุณกำพลเคยตกเป็นข่าวดังเมื่อ10 ปีก่อนอ้างบอกว่ามีผู้หญิงมาเข้าฝันและไปขุดต้นตะเคียนอายุนับร้อยปีขึ้นมาได้ <laughs>
<laughs> แล้วก็เชื่อในสิ่งนี้แล้วก็เชื่อในสิ่งนี้ไม่เป็นไรอีกหน่อยเราก็เห็นสภาสูงผูกผ้าสามสีอ่ะ
ไม่มีความคิดเห็นเหรอ
ก็เป็นไปได้แหละ
นะ อาจารย์เจษฎายังโพสต์เฟซบุ๊กปิดท้ายครับบอกว่าแดงถูกหลอกให้ทะเลาะกับส้มสุดท้ายน้ำเงินเป็นตะอยู่คว้าพุงปลาไปกิน ก็คงจะหมายถึงแบบว่าเพื่อไทยก็แบบไปฟัดอยู่กับก้าวไกล และปล่อยให้ภูมิใจไทยเนี่ยนะฮะเป็นตะอยู่เลยอะทีนี้
น้ำเงินน่ะเขาเก่งหมากรุกเขาเล่นเกมเป็น อ่ะไม่เป็นไรประเทศไทย ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อคนของใคร อุ๊ย